ใครที่ฝึกมวยไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือ boxing นะคะ ก่อนใส่นวมเราก็ต้องมีการพันผ้าพันมือค่ะ ผ้าพันมือนอกจากจะพันไม่ให้มือเราบาดเจ็บแล้ว ยังป้องกันไม่ให้นวมเราเกิดกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้สอนวิธีการพันผ้าพันมือนะคะ ตรงนี้ตะเข็บนี้วานจะคว่ำไว้ด้านหลังมือนะคะ เอาตัวเชือกเนี่ยไว้ที่นิ้วโป้งก่อน นะคะ พอเรา นิ้วโป้งแล้วเราก็จะอ้อมหลังมือนะคะ วานจะพันรอบข้อมือ ประมาณ 4 รอบ นะคะ หรือบางคนจะพัน3รอบก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะพันมาที่ฝ่ามือ นะคะ ฝ่ามือ สัก3รอบ นะคะ จากนั้นเราจะอ้อมกลับไปตรงนี้สตาร์ทคืออยู่ที่นิ้วโป้งด้านหลังนิ้วโป้งเราจะวนหลังนิ้วโป้ง1รอบกลับมาตรงนี้นะคะแล้วก็ ข้อมือ1รอบ นะคะอันนี้อาจจะยากหน่อยเพราะมันใช้กล้องไปด้วยทีนี้วิธีการพันมีหลายแบบเนาะของวานจะเอาแบบง่ายๆคือมันจะเริ่มที่ระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วนางเลยมันจะสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมาตรงระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเพื่อพันอ้อมฝ่ามือ1รอบ เห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะอ้อมข้อมือ จากนั้นก็ไปที่นิ้วถัดไปนะคะนิ้วนางกับนิ้วกลางแล้วก็ฝ่ามือ1รอบ นะคะแล้วก็อ้อมข้อมือ1รอบนะคะจากนั้นนิ้วสุดท้ายนิ้วชี้นะคะเนี่ย แล้วก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็สามารถพันวนๆจนจบได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะสามารถพัน วนเลยจะเอาตรงไหนจะเอาข้อมือฝ่ามือพันให้หมดนะคะทีนี้ผ้าพันมือมันก็มีหลายไซส์เนาะ มันจะมี4เมตร5เมตรแต่ของเด็กก็จะมีแบบ2เมตรนะคะนี่วันพันจนหมดเลยนะแล้วก็จะดึงสแตปมาติด นะคะ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ตรงนี้เราสามารถเปิดตัวฝ่ามือออกมาได้เห็นไหมเนี่ยมันก็จะกันช่วงสันหมัดเวลาเราใส่นวมนะคะมันก็จะกันกระแทกกันการขูดหมัดเรากับนวมนะคะแล้วก็กันนวมเหม็นด้วยนะคะใครที่อยากได้ผ้าพันมือก็ลองไปซื้อมาใช้ดูนะคะทีมจัดไว้ให้แล้วค่ะ